วันนี้คุณสามีได้ออกไปสังสรรค์กินเหล้ากับเพื่อนๆข้างนอกบ้าน ทิ้งภรรยาไว้อยู่คนเดียว จึงประจวบเหมาะฝ่ายภรรยาจึงได้แอบพาชู้มานอนกุ๊กกิ๊กกันในห้อง แต่ทว่าเหมือนโชคไม่เข้าข้าง ฝ่ายสามีเกิดกลับบ้านเร็วซะงั้น ในขณะที่สามีกำลังไขลูกบิดประตูอยู่นั้น เฮ้ยที่รัก คืนนี้ผมกลับบ้านเร็วเพราะคิดถึงคุณ <laughs> ย่า เดี๋ยวจะจัดให้คุณสักสามสี่ดอก <laughs> ไหนวะทำไมลูกบิดประตูมันไขยากแบบนี้ ฝ่ายชู้ในห้องนอนเมื่อได้ยินเสียงสามีของหญิงสาวที่กำลังไขประตูเพื่อเข้ามาก็เกิดตกใจร้อนรนกระวนกระวาย ตาตายตายแน่จะทำไงดีล่ะทีนี้กูแอบไหนก็ไม่ทันแล้วตาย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 
ใจเย็นๆน่าไม่ต้องตกใจไป ดูท่าแล้ว สามีของฉันน่าจะเมาหนักเลย เอางี้ นายไปนอนแอบอยู่ใต้ผ้าห่มก่อน นอนเฉยๆนะ ไม่ต้องกระโตกกระตากไป เดี๋ยวฉันจัดการเอง สักพัก พอหลอกล่อให้สามีฉันหลับได้ คุณค่อยแอบย่องกลับบ้านไปแล้วกัน
ฝ่ายสามีเมื่อไขประตูเข้าไปในห้องได้ก็จัดการถอดเสื้อผ้าตัวเองแล้วจึงกระโดดโผลงไปลงบนเตียงนอนแต่เอ๊ะ ดูเหมือนมีอะไรผิดปกติ เอ ที่รัก แปลกจัง เรานอนกันสองคนแต่ทำไมเท้าโผล่มาตั้งหกข้างล่ะเนี่ย ฮั่นแน่ หรือว่าคุณแอบพาชู้มานอนด้วยกันในห้อง ไอ้สัตว์ใครวะแอบมานอนกับเมียกูกูยิงไส้ติ่งแตกนะบอกเลย
อะ มึงอะเมาหนักจนเพี้ยน นับผิด ไหนมึงลองลงไปจากเตียง แล้วเริ่มนับใหม่สิเพื่อมันจะดีขึ้น
สามีจึงค่อยๆคลานลงจากเตียงแล้วไปยืนที่ปลายเตียงจากนั้นจึงนับเท้าที่โผล่ออกมาใหม่อีกครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ เออว่ะนับได้สี่ข้างแสดงว่ามีแค่เราสองคนไอ้สัตว์สงสัยกูคงเมาจริงๆนั่นแหละ งั้นงั้นขอนอนเลยแล้วกันเพื่อมันจะดีขึ้น โอ้โห สุดยอด และเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าสุราและของมึนเมา อาจทำให้ขาดสติในเรื่องบ้าๆแบบนี้ได้ <laughs> จบคลิปแล้วครับท่านผู้ชมพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการรับชมอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ ไอ้หัวครก